จ้าวลู่ซือค่าตัวพุ่งทำรายได้ปี 65 สูงถึง 623 ล้านบาท และจ้าวลู่ซือ-อู๋เหล่ยติดอันดับความนิยมสูงสุดนักแสดงจีนหลังยุค 95 สื่อจีนเสนอชื่อจ้าวลู่ซือ เอสเธอร์ อวี๋ ซ่งจู่เอ๋อร์ และกวนเสี่ยวถงเป็นนักแสดงหญิงยอดนิยม 4 คนที่เกิดหลังปี 1995 ในขณะเดียวกันอู๋เหล่ย หลิวฮ่าวหราน ดีแลน หวัง และหวังอี้ป๋อก็ได้รับการโหวตให้เป็นนักแสดงชายยอดนิยมที่เกิดหลังปี 1995 เช่นกันนะคะ จากข้อมูลของสถานีโทรทัศน์ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง สื่อบันเทิงจีน บล็อกเกอร์ และโซเชียลมีเดีย จ้าวลู่ซืออยู่ในอันดับต้นๆด้วยคะแนน 62.14% ลู่ซือได้รับคำชมอย่างโดดเด่นจากการแสดงละครยอดฮิตในปีนี้เรื่อง ดาราจักรรักลำนำใจและเทียบท้าปฐพี ซีรีส์ทั้งสองเรื่องถูกรับชมรวมกัน 1.3 หมื่นล้านครั้ง ซึ่งจ้าวลู่ซือเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อ 5 ปีที่แล้วได้รับความนิยมจากข้านี่แหละองค์หญิง 3 และปีที่แล้วปี 2021 จ้าวลู่ซือแสดงในสตรีหาญฉางเกอเป็นคู่รองที่ประกบคู่กับหลิวหวี่หนิงจนทำให้เกิดกระแสคู่จิ้นห้าวเหยียนที่มาแรงแซงทุกทางโค้งด้วยภาพลักษณ์ที่อ่อนหวานของลู่ซือยิ่งทำให้ความนิยมของลู่ซือโด่งดังอย่างรวดเร็วและเป็นหนึ่งในดาราที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโซเชียลมีเดียนะคะด้วยชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นของลู่ซือค่าตัวของลู่ซือก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะมีรายงานว่าค่าตัวละครของลู่ซือเพิ่มขึ้นจาก 12 ล้านหยวนเป็น 20-30 ล้านหยวนค่าตัวการออกอีเวนต์และค่าตัวพรีเซนเตอร์ของลู่ซือก็เพิ่มขึ้นจาก 8 ล้านหยวนเป็น 12 ล้านหยวนแต่ละโพสต์เพิ่มขึ้นจาก 120,000 หยวนหรือประมาณ 598,500 บาทเป็น 800,000 หยวนหรือประมาณ 3.99 ล้านบาทนับเฉพาะรายได้ละครและงานโฆษณาเธอมีงานโฆษณา 9 งานและงานละคร 5 เรื่องปีนี้ลู่ซือทำเงินได้อย่างน้อย 623 ล้านบาทถือว่าเป็นปีทองของลู่ซือเลยทีเดียวนะคะในขณะเดียวกันในปี 2023 นั้นลู่ซือมีละคร 2 เรื่องที่จะออกอากาศในปีหน้าอย่างเช่นแอบรักให้เธอรู้และเซินอินภาคต่อตำนานรักสองสวรรค์ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมคาดการณ์ว่าเอเธอร์หวีคือการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลู่ซือเนื่องจากปีนี้เอเธอร์ได้รับความนิยมอย่างมากจากซีรีส์ของรักของข้าที่มีผลงานประสบความสำเร็จด้วยยอดวิว 2.5 พันล้านครั้งทำให้เธอกลายเป็นนักแสดงแถวหน้าและเธอยังประสบความสำเร็จกับเครื่องแต่งกายเซ็กซี่และคำพูดที่มีสีสันของเธอชาวเน็ตขนานนามเธอว่าเป็นนายน้อยและลือกันว่าเธอคือทองคำมูลค่า 40,000 ล้านและได้รับคะแนนโหวตไปถึง 53.13% ซึ่งปีหน้าเอเธอร์ก็มีซีรีส์ที่เข้าแข่งขันเรื่องเซียนกระบี่พิชิตมารภาค 6 ที่ประกบคู่กับสีข่ายและ My Journey to You ประกบคู่กับจางหลิงเฮ่อที่รอการออกอากาศอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ชาวเน็ตหลายคนแปลกใจที่พบว่าอันดับของซ่งจู่เอ๋อแซงหน้ากวนเสี่ยวถงได้รับคะแนนโหวต 49.51% และกวนเสี่ยวถงได้คะแนนอยู่ที่ 48.69% ชาวเน็ตมองว่ากวนเสี่ยวถงเป็นนักแสดงหญิงที่แข็งแกร่ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากบทบาทของเธอใน To Be a Better Man หลังจากนำแสดงในวัยว้าวุ่นภาค 2 และหูถงจรดฝันข้ามกาล ดูเหมือนว่ากวนเสี่ยวถงจะเปลี่ยนความสนใจไปที่รายการวาไรตี้แทนนะคะ ส่วนนักแสดงชายนั้นอู๋เหล่ย นักแสดงวัย 22 ปี ได้รับการโหวตให้เป็นนักแสดงชายยอดนิยมที่เกิดหลังปี 1995 ด้วยคะแนนโหวตสูงถึง 66.40% เริ่มอาชีพการแสดงตั้งแต่เด็ก อู๋เหล่ยทำงานอย่างหนักเพื่อฉีกภาพลักษณ์นักแสดงเด็กของเขา และปีนี้อู๋เหล่ยประสบความสำเร็จหลังจากแสดงในดาราจากรักลำนำใจ ในขณะเดียวกันอาชีพนักแสดงของหลิวฮ่าวหราน นักแสดงวัย 21 ปี มีจุดเริ่มต้นที่ดี หลังจากสร้างสถิติได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล 100 Flowers Awards และมียอดขายบ็อกซ์ออฟฟิศสะสม 10,000 ล้านหยวน ได้รับคะแนนโหวตอยู่ที่ 58.78% ส่วนอันดับ 3 ตกเป็นของดีแลน หวัง วัย 23 ปี จากผลงานล่าสุดของรักของข้าที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก และเคยแสดงในรักใสๆหัวใจสี่ดวงเวอร์ชันจีนนะคะ และได้รับการยกย่องว่าเป็นเต้าหมิงซื่อที่หล่อที่สุดในประวัติศาสตร์ และสร้างสถิติสำหรับผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นที่เร็วที่สุด ดึงดูดแฟนๆเพิ่มขึ้น 1.56 ล้านคนบนแพลตฟอร์มโซเชียล ภายใน 1 สัปดาห์ ด้วยคะแนนความนิยม 55.81 นะคะ และหวังอี้ป๋อที่โด่งดังหลังจากแสดงในละครเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารในปี 2019 อยู่ในอันดับที่ 4 มีคะแนน 39.26% ในการจัดอันดับความนิยม ในขณะที่แฟนๆบางท่านก็รู้สึกผิดหวังกับการจัดอันดับ ชาวเน็ตแย้งว่าหวังอี้ป๋อมีผลงานในปีนี้ที่ยังไม่โดดเด่น แต่สุดท้ายแล้วคะแนนเหล่านี้ก็เป็นแค่คะแนนโหวตนะคะ ก็อยู่ที่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคล ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ